สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ การบ้านสี่ข้อซึ่งเป็นคำถามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้คนไทยทุกคนช่วยกันหาคำตอบนั้นนะครับ ปรากฏว่าก็มีคำตอบจากหลายฝ่ายจากหลายคนอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์นั้นจะจริงจังกับคำตอบมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่หลายฝ่ายก็ได้มีการประเมินกันนะครับ ว่าคำถามทั้งสี่ข้อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็เปรียบเสมือนกันถ่มน้ำลายขึ้นฟ้านะครับ สุดท้ายก็กลับมารดหน้าของตัวเองหรือไม่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะเรียกหาหรือว่าต้องการรัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลหรือว่า good governance หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนั้นนะครับ นักวิเคราะห์บางคนก็บอกว่าการออกแบบให้ได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลนั้น ผู้ออกแบบก็จะต้องมีหลักธรรมาภิบาลที่มีองค์ประกอบที่สำคัญด้วยเช่นกันนะครับองค์ประกอบสำคัญของธรรมาภิบาลนั้น ซึ่งถ้าว่าตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการสร้างระบบการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั้นก็ระบุว่าธรรมาภิบาลมีองค์ประกอบสำคัญ หก ประการด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง หลักนิติธรรม สอง หลักความโปร่งใส สาม หลักการมีส่วนร่วม สี่ หลักความรับผิดชอบและตรวจสอบได้ ห้า หลักความคุ้มค่า และ หก หลักคุณธรรมนะครับซึ่งทั้ง หก ประการนี้นักวิเคราะห์หรือนักวิชาการบางคนก็มีข้อสรุปที่ตรงกันนะครับว่ายังไม่มีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าเช่นนั้นคำถามทั้งสี่ข้อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรจะตอบอย่างไร และอะไรคือสิ่งที่เป็นที่ต้องการหรือเป็นคำตอบหรือเป็นที่คาดหวังที่แท้จริงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากคำถามทั้งสี่ข้อทั้งสี่ข้อนั้นนะครับ มาฟังคำอธิบายและการวิเคราะห์เรื่องนี้กับอาจารย์ชำนาญจันเรืองนะครับนักวิชาการด้านกฎหมายและรัฐศาสตร์อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ที่ให้เกียรติได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์ท่านคำถามสี่ข้อนะฮะ แล้วก็ในสี่ข้อนั้นหนึ่งข้อหนึ่งกับข้อสองนั้นถ้าถ้าจะให้สรุปก็คือจะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งและการ การมีรัฐบาลที่มีธรรมาธรรมาภิบาลที่ดีนะครับ ซึ่งเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็คือว่าข้อหนึ่งก็คือท่านนายกบอกว่าท่านคิดว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลหรือไม่ถ้าหากไม่ได้จะทำอย่างไรนั่นก็เห็นว่าข้อหนึ่งกับข้อสองจะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งและก็เรื่องของ ธรรมาภิบาลที่จะมาจากการเลือกตั้งอาจารย์คิดว่าการเลือกตั้ง จะสามารถสร้างธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นกับรัฐบาล ได้ไหมครับหรือว่ามีความสัมพันธ์กันไหมครับการเลือกตั้งกับธรรมาภิบาล
ก็ <laughs> ก่อนจะตอบคำถาม
ครับ
ก็เหมือนที่คุณจอมได้เกริ่นแต่แรกนะครับว่านายกแก
อืม
คุณประยุทธ์แกซีเรียสไหมกับคำถามอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม ครับ
เออ ผมคิดว่าแกคงไม่ได้ ล้ำลึกหรือลึกล้ำอะไรขนาดนั้นหรอก แล้วผมกลับมองว่าแกเป็นการ
อืม
ทำปืนลั่นใส่ขาตัวเองซะมากกว่า
<laughs> ครับ
ตอนนี้ ขาก็เลยกระโผลกกระเพลกใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ก็เลยหงุดหงิดออกอารมณ์เสียไปหมดเวลาใครถามเรื่องสี่คำถามนี้ แล้วเมื่อวาน
ครับ
หลังจากประชุมครม.เสร็จก็ผ่านไม่ให้สัมภาษณ์เลย
อืม
เลยใช้วิธีตอบเขียนเอาเหมือนเหมือนเด็กที่ถูกขัดใจอะไรพวกนี้นะครับ
<chuckles> ครับ ครับ เลือกตั้งกับธรรมาภิบาลมันมันมีความสัมพันธ์กันไหมฮะ
มันต้องถามก่อนนะว่าเราจะเลือกเราเลือกตั้งไปทำไมนะครับ
อืม
ใช่ไหม เราเลือกตั้งไป เราเลือกตั้งไปเพื่อออกกฎหมาย
อือฮึ
เราเลือกตั้งไปเพื่อบริหารประเทศเห็นไหมเป็นคณะรัฐบาล
อืม
แล้วยิ่งในระบบบางระบบอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาหรือระบอบประธานาธิบดีเนี่ยเขาเลือกตั้งแม้กระทั่งตุลาการ ใช่ไหมเพื่อไปพิจารณาพิพากษาคดีด้วยซ้ำไป
ครับ อือฮึ
ทีนี้กลับมาในวงของเราในบ้านเมืองเราต้องการว่าเลือกตั้งไปแล้วปีธรรมาภิบาลจริงๆรากศัพท์ของคำว่าธรรมาภิบาลเนี่ยมันมี รากเดิมที่เขาใช้กันอย่างองค์กรที่ผมเคยผมอยู่เนี่ยนะเคยเป็นผู้บริหารเคยเป็นอะไรนะก็ใช้คำว่า governance เฉยๆเท่านั้นแหละนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ good governance เหรออาจารย์
ไม่มา good governance ที่เรามาบัญญัติเองมี
อ๋อ
อ่า ยู เอ็น เอส แคป เราใส่ทีหลังเพิ่มเข้าไปมีอยู่เจ็ดอันหลักการมีส่วนร่วมนิติธรรมความโปร่งใสความรับผิดชอบความสอดคล้องความเสมอภาคการมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลการมีเหตุผลอธิบายได้นี่ของ ยู เอ็น เอส แคป เข้ามาแต่เราก็ไปใส่ไปใส่ว่าใส่เรื่องธรรมะธรรมโมศีลธรรมจรรยาอะไรเข้าไปอีก
อ๋อ <chuckles> หลักคุณธรรมอือฮึ
ซึ่งบางทีเรามองมองแล้วเป็นหลักคุณธรรมจริยธรรมศาสนาอะไรเข้าไปซึ่งไม่ใช่นะครับ
อืม อือฮึ
governance คือการคือการมีบริหารจัดการอะอะไรกันที่มันถูกมันต้องมัน จะว่าดีหรือไม่ดีมันก็อีกเรื่องหนึ่งที่มันเหมาะสมกับระบบ
ครับ
ที่ใช้อยู่นะครับ
อือฮึ
อันนี้เรื่องธรรมาภิบาลในเรื่องธรรมะธรรมโมเพราะฉะนั้นก็ไม่เลือกทำไมเราสสไม่งั้นก็เอาพระอรหันต์ไปเป็นผู้บริหารก็สิ้นเรื่องราวไปใช่ไหม
ครับ ซึ่งซึ่งนั่นหมายถึงว่าอาจารย์ถ้าหลักธรรมาภิบาลตามความตามรูปแบบไทยๆเนี่ยจะต้องมีเรื่องของเอ่อคุณธรรมด้วยใช่ไหมแต่ของสากลเขาไม่มีแล้วอาจารย์
ถ้าเราต้องการ ครับ เขาเขา หลักธรรมาภิบาลพูดง่ายๆผมใช้คำว่า governance แล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆเขาเราไปแปลคือเขาเชื่อในเรื่องของระบบ
อือฮึ อืม
ถ้าระบบดีมันก็คนมันก็ เข้ามาเป็นยังไงก็ระบบมันจะพาไปแต่คนไทยเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ชอบพูดกันเสมอว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ย
อือฮึ
เขาเชื่อถ้าคนดีแล้วอย่างอื่นดีหมด ซึ่งผมไม่เชื่ออย่างนั้นนะครับเอาพูดง่ายๆเลยใช่ไหม
อืม
เราตั้งบริษัทเรามีบริษัทเนี่ยบริษัทก็ใช้ governance เหมือนกันนะ
อืมใช่ครับ
ใช่ไหม ถ้า ถ้าคนไม่ดีเราเปลี่ยนคนใช่ไหม ถ้าระบบไม่ดีออกระบบใหม่ แต่ในประเทศไทยรัฐไทยเนี่ย ใช่ไหมถ้าคนไม่ดีอ่ะคนไทยหกสิบเจ็ดล้านคนจะเอาคนไทยไปไว้ไหน
อืม
พยายามไล่กันทุกวันคนก็ไล่ไม่ได้หรอก
อืม
ยกเว้นจะต้องหลบลี้หนีภัยไป เผชิญกับการคุกคามมีตัวอย่างให้เห็นกับอย่างคุณจอมเนี่ยเอาง่ายๆใช่ไหม
ครับ <laughs> ครับ
ก็ได้ไม่กี่คนใช่ไหมเราจะเอาคนไทยไปไว้ที่ไหนมันยกประเทศไปไม่ได้
ครับ อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การออกแบบระบบ ออกแบบระบบว่าเราจะตรวจสอบยังไงควบคุมยังไงกับคนที่เราเลือกเข้าไปเนี่ยเราเราตัวแทนเข้าไปเนี่ยและอีกประเด็นหนึ่งนะผมย้ำเสมอนะครับว่านักการเมืองการเมืองเนี่ยนักการเมืองมันมีตั้งหลายอย่าง
อืม อืม
นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งแน่นอนอันหนึ่งละกับนักการเมืองที่อยู่ในตำแหน่งปัจจุบันนี้ก็เรียกนักการเมืองเพียงแต่ไม่ได้มาจากตั้งนั่นเอง
ใช่ครับ อืม
แล้วก็ governance ทั้งหลายธรรมาภิบาลทั้งหลายที่พร่ำพร่ำพูดพูดกันนะไม่ได้เหนือกว่ากันอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ
อืม
แต่ว่าในระบบนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเรายังตรวจสอบได้เรายังด่าได้ดู
อืม อืม
ใช่ไหมเป็นหมาเฝ้าบ้านได้
อืม
อ้าปากร้อง เสียงดังได้อันนี้ลองไปนั่นสิลองไปชุมนุมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปดูสิใช่ไหมเพอเผเรื่องจับ
อืม บอกว่าจริงๆแล้วรัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารเนี่ย ก็สามารถที่จะสร้างให้เป็นรัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลได้ อาจารย์เห็นด้วยไหมฮะ
มันแน่นอนมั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 นขัดกับความเป็นจริงอยู่แล้วหลักธรรมาภิบาลที่ผมพูดตะกี้ว่าหลักธรรมาภิบาลหลัก governance อันหนึ่งมันต้องตรวจสอบได้
อือฮึ
ใช่ไหมตรวจสอบได้
อืม
มีเหตุผลอธิบายได้ accountability อยู่ไหนอะ
อืม
ใช่ไหม transparency เนี่ยอยู่ไหนอะ
อืม
ถูกไหมพอมาถามมากๆเขาถามเรื่องเรือดำน้ำถามมากๆก็โมโหเขาบอกกองทัพเรือเปิดเผยมากเกินไปแล้วอะไรเงี้ยอะอย่างนี้ก็ถูกไหม
อืม อืม
อ่าอย่างนี้มันมันก็ไม่เข้าข่ายอยู่แล้วธรรมาภิบาลถ้าจะเอา governance ตามความหมายที่แท้จริงที่ ยู เอ็น เขากำหนดนะครับ
จะต้องเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามวิธีทางประชาธิปไตยเท่านั้นใช่ไหมฮะ governance เนี่ย
รัฐบาลที่มาจากประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการเลือกนะครับ
อืม
แล้วผมก็จะเรียนให้ทราบทุกท่านที่ตามเป็นแฟนคลับคุณจอมอยู่เนี่ยนะครับและหลายๆคนผมทราบมีคนดูเป็นแสนนะ
ครับ <laughs> ครับ
ว่าประชาธิปไตยเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยมัน มันไม่ได้มีแบบเดียวนะ
อืม
และการมีเลือกตั้งก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นประชาธิปไตยแล้วนะครับ
อืม
แต่ประชาธิปไตยมันต้องประกอบไปด้วยการเลือกตั้ง
อืม
นะครับประชาธิปไตยนอกเหนือจากมีการประกอบด้วยการเลือกตั้งแล้วต้องมีการตรวจสอบมีการถอดถอนมีการสำรวจความเห็นมีการที่จะเสนอกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของตัวเองได้อันนี้คือประชาธิปไตยจริงๆ
อืม อืม
และเลือกตั้งเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ทีนี้เลือกตั้งประชาธิปไตยมันมีตั้งหลายแบบหนึ่งประชาธิปไตยทางตรง แม้ในสมัยโบราณสมัย กรีกเอเธนใช่ไหมก็มีประชาธิปไตยทางตรงปัจจุบันก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีในโลกนี้บางคนเข้าใจว่ามันหายไปแล้วไม่ใช่
อืม
referendum หรือ plebiscite หรือการลงประชามติอันนี้ก็คือประชาธิปไตยทางตรงสวิตเซอร์แลนด์หรือประเทศที่เขาเจริญแล้วทั้งหลายเนี่ย
ครับ
อะไรสำคัญสำคัญเขาก็ถามประชาชน อันที่สองก็คือประชาธิปไตยแบบตัวแทนหรือมีผู้แทนเนี่ยนะครับซึ่งก็แบ่งเป็นสองแบบใหญ่ๆคือ แบบรัฐสภากับแบบประธานาธิบดีเดี๋ยวนี้ก็มีระบบกึ่งประธานาธิบดีขึ้นมาเขาก็คงมองว่าคนมันเยอะคนมันเป็นตั้งหลายล้านใช่ไหมเยอะแยะมันเป็นไปไม่ได้ที่ให้คนทุกคนไปบริหารประเทศหรือคนทุกคนไปออกกฎหมายพร้อมกันเนี่ยก็เขาเรียกว่าประชาธิปไตยแบบตัวแทนหรือผู้แทน
อืม อืม
แต่ประชาธิปไตยอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมและก็มาแรงนะครับแต่ก็ยังไม่ได้แซงระบบตัวแทนหรอกเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคนมันเยอะก็คือประชาธิปไตยแบบ deliberative democracy
อืมครับ
ซึ่งเหมือนพวกผมพยายามทำกันเนี่ยเรื่องการจังหวัดจัดการตนเองก็ดีการมีสภาพลเมืองก็ดีและบางอย่างมันไม่ต้องโหวตมันไม่ต้องชนะกับเสียง
อืม ครับ
ด้วยเสียงยกมืออย่างเดียวบางอย่างมันต้องอาศัยฉันทามติ consensus อย่างเช่นจะ
อืม
ส่งตัวแทนไปซื้อของหน้า
ครับ
มหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยนะจับฉลากเอาก็ได้นะฮะจับฉลากไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถอะไรเป็นพิเศษ
<chuckles> ครับ อืม
นะครับอันนี้อันนี้ก็มันก็มีทั้งสามแบบ
ครับ อะฮะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมก็ยืนยันว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีการเลือกตั้ง
อืมครับ
นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เลือกตั้งทุกตำแหน่งนะบางบางตำแหน่งมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้
ครับ
เทคนิควิชา อย่างเช่นอธิการบดีเนี่ยอันนี้ผมก็เคยพูดกับคุณจอมทีแล้วใช่ไหมว่ามันก็มาจากระบบการสรรหาใช่ไหมถ้าเลือกตั้งทั้งหมดยังไงก็นักศึกษาเลือกก็ชนะหมดเพราะว่านักศึกษามีจำนวนมากกว่าอาจารย์และบุคลากร
อือฮึ ครับ อืมใช่ครับ
ก็มีระบบเลือกกันก็มีสามสายสองสายสามสายสายบุคลากรสายอาจารย์
อือฮึ อือฮึ
สายนักศึกษาอะไรเงี้ยมันก็ต้องประกอบกันด้วย
อือฮึ อือฮึ
ประกอบกันไป
ครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นสรุปว่าการจะได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลเนี่ยพื้นฐานสำคัญที่สุดหรือว่าจุดกำเนิดที่สำคัญที่สุดจะต้องเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามวิถีทางประชาธิปไตยเท่านั้นใช่ไหมครับรัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลที่ดีเนี่ยไม่มีเลยใช่ไหมอาจารย์
มันมันจะมีได้ยังไงก็ที่มามันก็ไม่ชอบแล้วหนึ่งคุณไม่เคารพกติกาไม่เคารพหลักนิติธรรม
อืม
คุณฉีกรัฐธรรมนูญคุณปฏิวัติรัฐประหารเข้ามา
ครับ
ประเทศในโลกนี้เนี่ยมีการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ประเทศหรอกที่ปฏิวัติบ่อยๆประเทศที่ได้อันดับหนึ่งคือประเทศซูดาน
อือฮึ อืม
รัฐประหารมาสามสิบเอ็ดครั้งละ
ครับ
ที่สองก็คืออิรักยี่สิบสี่ครั้งนะ โบลิเวียสิบเก้าครั้งเมื่อก่อนไทยเราก็เท่ากับกินีเท่ากับซีเรียมี
อือฮึ
มีอยู่สิบเจ็ดครั้งแต่เรามาแซงครั้งสุดท้ายสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบแปดครั้งเราก็เป็นที่สี่
อืม ครับ
ถ้า
ครับ
ปฏิวัติรัฐประหารและประสบความสำเร็จเจริญแล้วเป็นธรรมาภิบาลแล้วไทยก็เป็นหนึ่งในสี่มหาอำนาจโลกไปแล้วสิใช่ไหม
อืม ครับแต่ฝ่ายที่ครับ
อันนี้มันมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ
อืมแต่ฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลคสชนี่ก็ยังมีความเชื่อว่ารัฐบาลคสชก็มีความเป็นธรรมาภิบาลที่ดีอยู่ด้วยเหมือนกันในแง่ของการที่จะต้องคือไม่ทราบใช้วิธีคิดยังไงแต่เขาก็เชื่ออย่างนั้นนะอาจารย์ฮะ
ก็เขาเชื่ออย่างที่ผมบอกไง
อืม
โลกนี้มันเชื่อสองระบบอ่ะหนึ่งเชื่อระบบดีสองเชื่อคนดีไง
อืม อืมใช่ครับ
คนนั้นเขาเชื่อว่าถ้าคนดีอะไรก็ดีทุกอย่าง
อืมใช่ครับ
จะดีหมดทุกอย่างมันถึงมีมสี่สิบสี่ขึ้นมาไงแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ดีจริงอ่ะมันก็ไม่ work จริงใช่ไหม
ครับ <laughs> ครับ ฮะ อะฮะ
เรื่องรถกระบะเรื่องปล่อยโคมลอยเรื่องวัดธรรมกายมันมันมันได้ผลไหมล่ะเนี่ยหลักธรรมาธิบาลเนี่ยก็คือเรื่อง
ครับ อือฮึ อืม
effectiveness
อือฮึ
efficiency
ใช่ครับ
มีไหม
อืม
เออมันก็ไม่ประสบความสำเร็จนี่ครับ
อือฮึ อืม ครับ อาจารย์ อาจารย์เชื่อมั่นได้แค่ไหนอย่างไรว่าหลังเลือกตั้งหรือว่าการเลือกตั้งตามกติกาที่คสช.สร้างขึ้นเนี่ย จะได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลในอนาคตฮะ
ก็ก็อย่างที่ผมบอกไงบอกว่าคำว่าคำว่าธรรมาภิบาลก็คือต้องมีประชาชนมีส่วนร่วมอ่ามีส่วนร่วมแล้วเราเป็นคนถ้ามันไม่ดีเราก็เป็นคนถอดถอนเอง
อืม อ๋อครับ
ถ้าไม่มีดีไม่ปรากฏถึงเวลามันก็ต้องไปนะครับ
อือฮึ
มาตามหลักความโปร่งใสไหมถ้ามีการควบคุมที่ดีมีการหย่อนบัตรนับคะแนนระบบโปร่งใสไหมมีความรับผิดชอบไหมก็ต้องรับผิดชอบถ้า
อือฮึ
ถ้าเกิดทำไม่ถูกไม่ต้องเปิดถูกอภิปรายถูกถอดถอนรัฐธรรมนูญใหม่ก็เอาศาลด้วยซ้ำไปมาตัดสินใช่ไหมศาลฎีกาความเสมอภาคไหมแน่นอนหนึ่งคนหนึ่งเสียงไม่ใช่เหาะมาจากไหนก็ไม่รู้
อืม อืม
ตั้งกันเข้าไปสองร้อย สองร้อยห้าสิบคนใช่ไหม
อืม
อย่างอารมณ์ดีมาก็ผ่านกฎหมายวันเดียวสามวาระอะไรสมัยก่อนมีบอก
อืม ครับ
เรียกว่าเรียกว่าเผด็จการรัฐสภาตอนนี้ก็ยิ่งหนักอีกเป็นรัฐสภาเผด็จการอีกใช่ไหม
อืม ครับ อาจารย์แต่ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามกติกาของของคสช.เนี่ย หลายคนก็บอกก็ก็บอกด้วยความกังวลนะฮะว่าไม่สามารถที่จะกำหนดอะไรตามความต้องการของประชาชนได้ เพราะว่ามีกฎกฎกติกาหรือมีกลไกที่คอยควบคุมทั้งเรื่องของนโยบายทั้งเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆ อันนี้มันจะมันจะเข้าหลักธรรมาภิบาลได้อย่างไรฮะรัฐบาลใหม่ที่มาตามกติกาคสช.
ตามรัฐธรรมนูญนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มัน มันไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะเขาออกแบบมาไม่ให้มีธรรมาภิบาล
อืม อ๋อ <chuckles> ครับ
ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ออกแบบมาไม่ให้มีธรรมาภิบาลทำไมถึงว่าอย่างนั้นเยอะแยะไปหมดเลยระบบการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนบัตรเดียวเบอร์เดียวเลือกคนทั้งสสมีห้าร้อยคนเลือกได้แค่สามร้อยห้าสิบ
อืม อืม สวที่ต้องมาจากการแต่งตั้งอีกอืม
อ่า อ่าฮะฮะเลือกเลือกยังไงให้ตายยังไงก็ไม่มีทางได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งใช่ไหม
อืม
กึ่งหนึ่งเนี่ยคือพรรคเต็มที่เนี่ยส่งสามร้อยห้าสิบใช่ไหมแล้วก็สสทั้งสภามีมีห้าร้อย
อือฮึ
ถึงแม้ชนะทุกเขตซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ
อือฮึ
ก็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 ไม่มีทางก็ต้องบวกสวอีกสองร้อยห้าสิบใช่ไหม
อืม อืมครับ
และไอ้กึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยกึ่งหนึ่งคือสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันไม่ใช่กึ่งหนึ่งจากห้าร้อยนะมันกึ่งหนึ่งจากสามร้อยห้าสิบ
อือฮึ
เจ็ดสิบสาม
อือฮึ
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้
อืม
แล้วรัฐธรรมนูญก็แก้ไม่ได้แทบจะแก้ไม่ได้กระกระดิกไม่ต้องมีการทำประชามติทำอะไรเมื่อรัฐธรรมนูญมันแก้ไม่ได้มันจะไปมาเอามาธรรมาภิบาลมาจากไหน
ใช่ครับ อือฮึ อืม
และอนาคตรัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็ทายไว้เสมอนะครับว่ามันยังไงมันก็ต้องถูกฉีกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
นะครับ แต่จะฉีกโดยใครเท่านั้นแหละ
ครับครับ
ฉีกโดยประชาชนก็ได้หลายๆประเทศที่เขาทนไม่ไหวได้คนไม่ไหวเขาก็ลุกขึ้นมา
อือฮึ อืม
กับสองโดยฉีกโดยคณะรัฐประหารชุดใหม่
อือฮึ
หลายคนบอกอ้าวก็เขารัฐประหารแล้วใครจะมา ฉีกอีกแล้วอย่าลืมว่าทหารก็ไม่ได้เป็น
อืม
unity เป็นเอกภาพอะไรมากมายนัก
อืม
ไม่งั้นมันจะมีระเบิดตูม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 ทุกวันนี่แหละเราก็ไม่รู้ว่าใครทำคนธรรมดามันได้ที่ไหนล่ะใช่ไหม
<chuckles> อืม อืมครับครับก็เหมือนอย่างที่พลเอกประยุทธ์พูดนั่นแหละฮะถ้าเกิดว่า ปัญหาต่างๆยังไม่เรียบร้อยปฏิรูปก็ยังไม่ได้เรื่องของความวุ่นวายก็เกิดขึ้นทีนี้ถ้าเกิดว่าเลือกตั้งไปแล้วความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกใครล่ะจะต้องมารับผิดชอบดูแลก็ต้องทหารอีกไง
ก็เขาเข้าใจผิดไงเป็นมายาคติไงเขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าตัวเองเป็นฮีโร่ไงตัวเองแก้ไขปัญหาอย่างซึ่งมันพิสูจน์แล้วสิบสามครั้งรัฐประหารไม่เคยแก้ปัญหาได้ไม่มี
<chuckles> อือฮะ อืม อืม
จุดจบของแต่ละคนเอาไล่มาก็ได้เนี่ยจอมพลปใช่ไหม
ครับ
เอาแต่รัฐประหารเงียบแต่พญามโนก็ไปเสียชีวิตที่ปีนังจอมพลปเสียชีวิตที่ญี่ปุ่นใช่ไหมจอมพลสฤษดิ์ก็เสียชีวิตตายคาตำแหน่งแล้วก็พร้อมกับเรื่องฉาวโฉ่ตามมาเรื่อง
อืม อือฮึ ครับ
บ้านบ้านน้อยเรื่อง
แต่ ครับ
ถูกยึดจอมพลถนอมก็ต้องลี้ไป
แต่นะ ถึงแม้ว่า
นะ
ถึงแม้เราจะมี อดีตหรือว่ามีประวัติศาสตร์ที่เห็นถึงความล้มเหลวของการรัฐประหารมาแล้ว สิบแปด สิบเก้า หรือ ยี่สิบ ครั้งอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าทำไมไม่ไม่เป็นบทเรียนให้กับทางกองทัพว่า
แปดครั้ง
จะต้องลบมายาคตินี้ให้ได้ว่าสุดท้ายแล้วทหารก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาแก้วิกฤตทางการเมืองได้อยู่ดีเพราะมันถูกพิสูจน์มาแล้วตั้ง ยี่สิบ ครั้งในประเทศไทยทำไมมันยังคงมีมายาคตินี้ติดอยู่ในหัวของกองทัพไทยอยู่ฮะอาจารย์
มันไม่มีในการเรียนการสอนไม่มีบทเรียนในชั้น
<chuckles> ครับ
เขาปลูกฝังกันอย่างเดียวว่าในในกล่อง
อืม
แคบๆความคิดแคบๆว่าตัวเองต้องเป็นฮีโร่มาเข้ามาแก้ปัญหา
อืม
อย่าลืมทหารไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ
อือฮึ
ทหารเรียนไม่ได้เรียนมาทางนี้ทหารจะไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไงตอนนี้ทีมเศรษฐกิจก็มีอยู่สองทีมทีมคุณสมคิดบ้างกับกับทีมฝ่ายทหารบ้างขัดขัดแย้งแย้งกันไปแล้วมันบ้านเมืองมันจะไปได้ยังไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ มันก็ขัดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เอาแล้วก็
อือฮึ อืม
รัฐประหารแล้วบังคับให้คนมารักกันอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ตอนนี้มันก็เหมือนขยะอยู่ใต้พรมนะฮะ
อืม
รัฐประหารใหม่ก็เอาพรมเอาขยะเข้าไปซุกใต้พรมใหม่เท่านั้นเอง
อืม
บ้านมันก็ สะดุดหยุดอยู่ อย่างเงี้ยนะครับแทนที่จะไปข้างหน้ากระดึบกระดึบไปก็เอาถูกถูกแซงไปเยอะแยะไปหมดครับ
อืม